สวัสดีค่ะ One Day Trip เที่ยวหัวหินไหว้พระเช็คอินสถานที่สุดฮิตสำหรับทริปนี้เราจะพาทุกคนไปเที่ยวไหว้พระเสริมสิริมงคลกันที่หัวหินค่ะ วัดแรกที่เราจะไปกันคือวัดหัวหินนั่นเองค่ะวัดหัวหินจะตั้งอยู่ใจกลางเมืองหัวหินเลยค่ะวัดหัวหินจะมีหลวงพ่อนาคหรือพระครูวิริยธิการีให้กราบไหว้ขอพรเสริมสิริมงคลค่ะ วัดที่สองที่เราจะไปกันคือวัดเขาตะเกียบค่ะเป็นที่ประดิษฐาน พระพุทธรูปปางห้ามสมุทรองค์ใหญ่หันหน้าออกสู่ทะเลบนยอดเขาตะเกียบคือที่ตั้งประดิษฐานพระเขี้ยวแก้ว และยังมีเก๋งจีนกับองค์เจ้าแม่กวนอิมพันมือขนาดใหญ่อีกด้วยค่ะ สถานที่ที่ 3 ที่เราจะไปกันคือสวนน้ำวานานาวาหัวหินนั่นเองค่ะเป็นสถานที่ท่องเที่ยวสไตล์ป่ามีสไลเดอร์คอสสิ่งกีดขวางสระว่ายน้ำหลายแห่ง และพื้นที่ให้เช่าสำหรับทำกิจกรรมวานานาวาหัวหินสวนน้ำที่ได้รับการออกแบบให้มีความกลมกลืนกับธรรมชาติ และสถานที่สุดท้ายที่เราจะไปกันนั่นคือตลาดน้ำหัวหิน3,000นามร้านค้าท่ามกลางริมน้ำขายอาหารไทย และของที่ระลึกก่อสร้างในสไตล์แบบสถาปัตยกรรมวิกตอเรีย เป็นบรรยากาศแบบย้อนยุคในสมัยรัชกาลที่ 6 และล้อมด้วยธรรมชาติสวยๆ ขอขอบคุณทุกท่านที่รับชมคลิปท่องเที่ยวหัวหินแบบ One Day Trip กับเราค่ะ